ทีนี้เราจะดูเว็บไซต์ยังไงเนาะที่ปลอดภัยนอกจากที่ตัวที่จะมี HTTPS และถ้าเว็บทั่วไปเราก็ต้องดู HTTPS นะครับ ถ้าเราใช้ Facebook ล่ะ Facebook เนาะเวลาที่จะเข้าไปอ่ะ เวลาที่เราจะเข้าอย่างเช่นไทยโพสต์ อย่างเงี้ย วงเล็บว่าผมเข้านี้นะผมจำ password ไม่ได้จริงๆเข้า Facebook ไทยโพสต์อย่างเงี้ยมันจะมีไทยโพสต์ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย ไทยโพสต์โพสต์ไทยแลนด์อะไรสารพัดเลยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าไปรษณีย์จริงไปรษณีย์ปลอม บางทีก็ส่งมาให้เราเข้านะครับ เราจะรู้ได้ยังไงเนาะ จริงๆแล้วเราควรจะดูที่มันจะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกสีเขียวๆอยู่ด้านหลังมันนะครับอยู่ในวงกลมมีเครื่องหมายถูกสีเขียวๆครับ ลอง search ดูใน Facebook เนาะถ้าใครเข้า Facebook อยู่นะครับ มันจะมีเราเข้าหน่วยราชการต่างๆ แต่ไทยโพสต์เนี่ยนิยมเพราะว่าคุณได้รับของแล้วกรุณา จ่ายตังค์ที่นี่เพื่อที่จะไปเงี้ย มันจะใช้มุกนี้จน เกลอแล้ว แต่มันก็จะสร้าง Facebook ปลอมสร้างอะไรปลอมนี้ให้เราลิงก์เข้าไปครับ ถ้าตรงไหนเป็น Official จริงๆ แอปธนาคารธนาคารต่างๆ มันจะมี สัญลักษณ์เป็นรูปสีเขียวติ๊กถูก ใน LINE ก็เหมือนกัน LINE Official ก็จะมีโล่สัญลักษณ์เป็นพรีเมียมเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ว่า ตรงนี้เป็น Official ที่ถูกต้องจริง ๆ ที่มีการลงทะเบียนแล้วอะไรเงี้ยครับ เสียค่าธรรมเนียม Verify ถูกต้องว่าเป็นหน่วยงานนั้นจริง ๆ แล้วนะครับ ถึงจะเข้าไปได้ อ๋อ เวลาที่ใช้ Facebook ปลอดภัยก็จะมีเรื่องของทำอะไรนะ Multi Factor Authentication ได้ใน Facebook เนาะเวลา Authent อะไรเงี้ยมันก็จะมีให้ใส่ ส่ง SMS หรือว่าทำ อะไรหลาย ๆ อย่างนะข้างในนะ อันนี้ก็ไม่มีรูป มันจะมีสัญลักษณ์ครับ เวลาที่เรา search อะหลังชื่อของ รายการที่เรา search ขึ้นมาครับ หนังนะชื่อเพจอะเวลาเมาส์มันจะเห็นเลยเป็นรูปเขียว ๆ นะครับ ที่น่ากลัวจิตสุด ๆ เลยก็คือตอนนี้นะ เรื่องของดูดเงินเนาะหลอกเอาเงินเนี่ย จริง ๆ แล้วหลัก ๆ เลยก็คือ ระบบแบบอย่างตะคนเขาเมื่อกี้นะที่เขาอธิบายคุยกับมดดำเขาบอกแล้วว่าระบบส่วนใหญ่เขาพยายามปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ แต่ โดยเฉพาะธนาคารเขาปลอดภัยหลาย ๆ ส่วนในการเข้าไป crack เข้าไปแฮกเนี่ยยากมาก ๆ นะครับ แอปมือถืออะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่เราไปติดตั้งโปรแกรมอะไรเอง Social Engineering นะครับในการแฮกเนี่ย อันตรายที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดด้วย ไม่ต้องใช้ความรู้ทางด้านเทคนิคไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็สามารถทำได้ ก็ไปหาซื้อข้อมูลมา ไปสืบมาว่าคนนี้เป็นใครบ้านอยู่ยังไงนะครับ แล้วก็มีลูกมีหลานกี่คนปลอมตัวเป็นลูกเขาคุยได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้มีเฟซเขาเรียกอะไรนะ ปลอมตัวเป็นแบบ เหมือนคุยวิดีโออย่างนี้กับพ่อกับแม่ได้เลย โดยปลอมเป็นลูกเขาเอารูปลูกมาแปะหน้าคุยกับพ่อกับแม่ขอเงินได้เลย นะครับทำน่ากลัวมากๆเนาะ จับลูกเป็นตัวประกัน จะฆ่าจ่ายเงินมาไม่จ่ายเงินลูกตายอะไรอย่างนี้นะครับ รู้ว่าลูกไม่ค่อยติดต่อพ่อแม่อย่างเงี้ยก็หลอกไปติดต่อไม่ได้อะไรยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ทำได้เยอะมากนะมีแบบนี้เยอะมาก มีโทรไปขอเงินอะไรเงี้ยมีเรื่อยๆ จำได้ไหมเนี่ย ไม่ได้คุยกันนานแล้วโทรมาเคยเจอมูลนี้บ้างเนี่ยจำได้ไหมเอ่ยใครทายสิใคร <laughs> โทรมาแล้วก็แบบนี้ครับ แล้วก็หลอกเราคุยไปเรื่อยๆ แล้วก็เออก็ใช่นะสิเป็นไงอะไรเงี้ยก็คุยไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้พวกเนี้ยลักษณะนี้นะครับที่มาหลอกเราเนี่ยครับเขาจะเรียกว่า phishing เนาะ phishing เนี่ยพวกเนี้ยการฉ้อฉลทางไซเบอร์พวกเนี้ยเรียกว่า phishing เนี่ยเขาทำยังไงได้บ้างเนาะเหมือนเขาเหมือนแบบตกปลาอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเรื่องของการปล่อยเหยื่อล่อให้เราดีใจนะคุณอย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นแจก iPhone คุณได้รับรางวัล คุณมีของส่งมาจากตรงนี้ คุณได้รับมรดกจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนื่องจากคนนี้ตายไปแล้วอะไรเงี้ยครับให้คุณไปจ่ายตังค์ตรงนี้แล้วคุณจะได้เงินมรดกอะไรเงี้ยนะครับสารพัดนะครับ พวกนี้คือ phishing ข้อมูลที่พวกนี้ที่เขาต้องการนะครับ มีอะไรบ้าง phishing นะครับที่เราส่งให้ไม่ได้เลยเนาะบางทีเราอาจจะโลภสักนิดแล้วเราฟังเขาสักหน่อยเผื่อเราจะได้จริงๆนะเพราะก็แอบฟังไปเนาะ ก็สิ่งที่เขาจะที่เราไม่ควรไม่ให้พวกนี้เลยคือ ชื่อนามสกุลจริงๆนะครับเลขบัตรประชาชน 13 หลัก แล้วก็เลขข้างหลังบัตรประชาชนนะครับเลเซอร์อะไรพวกนั้นนะครับนี่ครับที่อยู่ตำบลรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์ เบอร์บ้านเลขบัญชีธนาคารนะครับ บัตรเครดิตต่างๆ พวกนี้ นี่ก็มักจะรู้ๆกันอยู่เนาะแต่ก็มีคนเสียเรื่อยๆนะครับ phishing ก็มีหลายอย่างมากเลยเนาะมีอะไรบ้างเนี่ย smishing phishing ส่ง phishing ทาง SMS มาเนาะ Anchor phishing นะครับ เป็นการหลอกลวง phishing โดยพฤติกรรมทางโซเชียลนะครับ Vishing phishing นะครับ เป็นหลอกลวง phishing ผ่านทางเสียงหรือการสนทนานะครับ การ อีเมล phishing นะครับ เราจะมักจะเจอ มากที่สุดน่าจะเป็นอีเมลเนาะ